สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก วิ่งมาใส่เลย <laughs> โอ้ยตายหมดตี้โอ้ย ทำอะไรอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เอานะครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม3 6ตัวละครพบกับผม อีกเช่นเคยครับลุงภูนะครับมาทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาค EP2 เนาะนะครับเป็น EP2 แล้วกันนะครับในการจัดลูกยังไงเลี้ยงนะครับจัดลูกล่าบอสแต่ละตัวเนี่ยนะครับยังไงไม่ให้ลูกไม่ค่อยตาย มาวิ่งชนบอสพอดีนะครับลูกจะได้ไม่ค่อยตาย มันตาดีดีบอสอ่ะ มันตาดีดี ทุบหมดยัง บางทีมันหลอกเรานะบางทีแถบมันหลอกนะครับนึกว่าเต็มแต่ว่าไม่ได้เต็มนะครับ ถ้าเริ่มต้นวิกฤตนะครับเราก็จะล่าแบบวิกฤต รอดไม่รอดรอบนี้ ยิงเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวจะยาวนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวกว่าบอสจะตาย นะครับ ก็เริ่มเข้าที่แล้วนะครับเริ่มเข้าที่แล้ว กดติดตามไว้นะครับ โอ้ตายดีแล้วเอ้า เวลาทำคลิปนี่ทำไมมันโหดจังเลย นะครับไม่เป็นไร อย่าโหดนักดิอ่อนๆมือหน่อยโอ้ยอะไรเนี่ย คนจะทำคลิปให้มันจบๆโหดเกิน เอาเกิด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  ปล่อยบอลเลยแล้วกันนะครับพอดีเมื่อกี้เอ้าตายละ ไม่ได้ชุบ บอสก็ไม่มีอะไรนะครับคือก็ตีได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าจังหวะแรกเนี่ยที่ เราไม่ได้ เตรียมตัว <laughs> นะครับบอสก็เลยจะออก skill รัวๆแล้วมีแต่ skill ไม้ตายเห็นไหม skill ไม้ตายแล้วถอยรอให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวชุบให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้เข้าที่เข้าทางก่อน ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับบอสก็จะเกิดบอสจะเกิดแล้วก็จะตายจะเกิดจะตาย แล้วบอสเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเป็นนะครับถ้าเขา ฆ่าตายหมดตี้บ่อยๆแล้วเขาก็จะมี skill หนักๆ damage บอสก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วจะทำให้ ตี้นั้นนะครับ กว่าจะล่าได้เนี่ยใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะมาเริ่มมานะครับ ปล่อยบอทเลยนะครับปล่อยบอทล่าเลยนะครับเมื่อกี้จะล่าแบบมือซะหน่อย <laughs> รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะขรุขระนะปล่อยทิ้งเลยนะครับเราก็มาคุยกันต่อ ก็คือเนี่ยแหละครับก็คืออรรถรสในการล่าบอสก็คือมีตายมั่งนะครับไม่ใช่ว่าล่าบอสแล้วผมจะไม่ตายเลยนะครับเรื่องตายเรื่องถอย100ถอย200ถอย300บางครั้งถอย500นะครับบอสบางตัวเพื่อ จะหาจุดอ่อนของบอสนะครับจุดอ่อนของบอสก็คือ พวก skill บอสเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ skill บอสว่าบอสตัวเนี้ยเขา drop เขามี skill ไม้ตายอะไรและ skill ไม้ตายเขาเนี่ย มันเป็นธาตุอะไรนะครับบางที เพื่อนเพื่อนนอนกันหมดกลางคืนคือเซิร์ฟของเกมต้นเนี่ยแกจะชอบอัพ patch ตอนกลางคืน4 ทุ่ม 5 ทุ่มบางทีทำไม่เสร็จง่ายก็ประมาณ6 ทุ่มตีหนึ่งเพื่อนนอนหมดนะครับผมก็จะ ถาม skill น้องที่เขาวอเขาอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่อยู่กันก็เลยเราต้องลองผิดลองถูกกับ skill บอสไปก่อนนะครับสมมติว่าอย่างบอสออก skill เราก็จะดูว่า skill แบบไหนนะครับเราก็จะใส่ป้องกัน นะครับอย่างบอสตัวเนี้ยเป็น skill สะบั้นนะครับผมก็จะเน้นสะบั้นมานะครับสะบั้นอยู่ประมาณ99นะครับเราก็พยายามออฟนะครับพวกเนี้ย ให้มันเป็นสะบั้นมานะครับสะบั้นมานะครับพวกเนี้ยเป็นสะบั้นใส่พวกข้างในที่เป็นสะบั้น ผ้าคลุมพวกเนี้ยนะครับที่เขาเป็นสะบั้นนะครับ ถ้าปลอกแขนได้สะบั้นก็ยิ่งดีแต่ว่าไม่มีนะครับปลอกแขนสะบั้นกำลังตีอยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกนี้มากกว่านะครับพวกสับพวกอะไรเนี่ย นะครับพวกเนี้ยพวกสับพวกอะไรทิ้งก่อนลืมลบ นะครับพวกเนี้ยนะครับเราก็ค่อยๆทยอยนะครับทยอยแต่ว่าจะมากจะเป็น หา3/3เราก็ตีเก็บไว้ตีนะครับตีรถเซียนรถอะไรไปเอาไว้ใส่ นะครับอันนี้ก็ใส่ได้นะครับเพิ่มสะบั้นได้แต่ว่า มันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราล่าบอสได้อยู่ นะครับก็จะประมาณนี้เราปล่อยไปนะครับบอสก็จะตีไปเรื่อยนะครับเราก็จะทำ damage กับบอสไปเรื่อย นะครับเสื้อในอย่างเงี้ยผมก็จะมีไว้หลายตัวในการล่าบอสนะครับก็จะมีถ้าบอส skill บอสแทงก็จะใส่เสื้อในกันแทงนะครับ skill บอสสับก็จะใส่เสื้อในกันสับเนี่ยก็จะไป เรื่อยๆนะครับเราก็จะค่อยๆปรับกันไปนะครับปรับกันไป อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่เก็บไว้นะครับเอาไว้ไปตีเพิ่มอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะรก นะครับแต่ว่ารกของเอาไว้ใช้เนี่ยดีกว่ารกของเราไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ก็คือจอมเวทผมนะครับกันล่างอยู่ประมาณ606สำหรับเพื่อนคนไหนว่ากันล่าง เท่าไหร่ถึงจะรอดบอสตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากันล่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่า skill combo เขานี่บางทีครั้งละ 15,000 15,000นะครับ 15,000บางทีแล้ว combo กับเซี่ยวจันด้วยอะไรด้วยนี่ตกประมาณ เกือบ 30,000นะครับ 30,000แต่ก็มีคนรอดอยู่นะครับจากกลน่าจะรอดเพราะว่าจากกลสิงล่างเนี่ยถ้าคนไหนที่เล่นจากกลเลือดจากกล 30,000ก็คงจะรอดอยู่นะครับมาดูกันล่างตัวนี้ กันล่างตัวนี้นะครับกันล่างอยู่ 626นะกันล่าง626ก็ยังตายนะครับก็ยังตายอย่างที่เพื่อนเห็นนั่นแหละนะครับกันสะบั้นอยู่105นะครับกันสะบั้นอยู่105ก็ตายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าไปเครียดกับตัวเองนะครับสำหรับคนไหนที่ล่าบอสแล้วตายบ่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องปกติของ skill บอสนะครับ อันนี้นี่นะครับกันเปอร์ผม120สะบั้น120ก็ยังตายเหมือนกันกันล่าง564ก็ตายเหมือนกันนะครับเวลาบอส skill โหดๆมานะครับก็ทำใจเอานะครับนี้เราก็มาคุยเรื่องลูกต่อ <laughs> อันนี้เป็น EP2 นะครับในการเอาลูกที่ ไม่ใช่เฉพาะทางที่แบบกันเปอร์เยอะๆมาล่า นะครับก็คือแบบเราไม่ได้จัดแบบสะบั้นจ๋ามาเลยนะครับนี้เราเอาสะบั้นแค่ระดับ 50% อย่างเงี้ยมาล่านะครับว่าเนี่ยเพื่อนดูเอา skill มาทีนี่ดูเลือดปริ่มบางทีนะครับก็คือวิ่งใหม่เอานะครับก็อย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปโทษตัวเองนะครับอย่าไปเซ็งนะครับตายแล้วก็ชุบกันมาวิ่งใหม่เดี๋ยวบอสก็ตายนะครับนี่นะครับก็คุยกันต่อนะครับวันนี้คือสะบั้น50ลูกก็จะ เฉยๆอยู่ประมาณนี้นะครับต้องทำให้เลือดได้มันสัก 80,000 เหมือนลูก <laughs> แล้วมาดูนะครับลูกอันนี้นะอันนี้จะไม่มีการสะบั้นเลย นะครับอันนี้จะไม่มีการสะบั้นเลย ก็ล่าได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ล่าได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะตึงอยู่ นะครับก็คือเลือดลดเยอะอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ตั้งฮิวเยอะนะครับผมก็ตั้งฮิวแบบธรรมดาตั้งฮิวลูกไว้นะครับผมตั้งฮิวไว้90นะครับก็ตั้งฮิวตัวเองไว้90เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ผมก็จะตั้งไว้คือแบบไม่ได้เอา 100% นะครับเพราะว่า 100% นี้ผมว่าตัวเรามันจะฮิวอย่างเดียวมันจะทำอย่างอื่นไม่ได้ผมก็เลยไม่ตั้งนะครับอันนี้คือลูก ง้าวเหล็กนะครับลูกง้าวเหล็กเพื่อนๆก็เอามาล่าได้นะครับ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับ damage เพื่อนก็ดูตัวเลขบอสเห็นไหม ดูตัวเลขเอานะครับใช้ตัวเลขเป็นสิ่งบรรยายกันแล้วกันดูเอา <laughs> จืดจืดจืดโหดไหม ถ้าเขาโหดเริ่มต้นแล้วเขาจะโหดต่อไปเรื่อยๆนะครับดูไม่น่าจะตายหมดน่าจะอีกรอบป่ะน่าจะตายหมดที่ ยังรอดปิ่มมากเลยใช่ไหมตายนะครับ มันก็จะวนกันไปอย่างนี้นะครับวนไปอย่างนี้นะครับ ค่อยทำใจเอานะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการใช้ลูกที่ไม่ตรงสายล่าบอสนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของการล่าบอสที่เป็นสายคุมล่านะครับสิ่งนี้ก็คือกายจิตทหารนะครับขาดไม่ได้เลือดตัวนี้ของผมอยู่ที่ 84,000 นะครับกันล่างอยู่ที่ 1,109 นะครับ 1,109 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 1,199 แล้วแต่ buff เนาะนะครับถ้าเป็น buff จอมยุทธ buff ติดก็จะประมาณเกือบ 1,200 นู่นแหละนะครับอันนี้คือกายกิจทหารของผมทำกายกิจทหารมาขั้น5นะครับเพื่อนๆขั้น5ทุกตัวนี่นะครับขั้น5หมดเลย นะครับขั้น5หมด ก็เลยทำให้ลูกเนี่ยบางทีไม่ตรงสายแต่ถ้าแม่ยืนได้เนี่ยลูกก็จะไม่ตายนะครับถึงจะโดนหนักหน่อยเห็นไหมครับเลือดจะโดนลงมาเขาจะหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าเขาจะไม่มีกันสะบั้นนะครับ แต่เงาเหล็กข้อดีของเขาก็คือ มีการทำ damage ที่รุนแรงนะครับ ก็คือตี บอสเข้าเยอะพูดง่ายๆนะครับ ตีบอสเข้าเยอะ แต่ของผมก็ตีบอสเข้า 400 กว่าทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มค่านี้ดูนะครับ เป็นค่านี้นะครับ อันนี้อยู่เท่าไหร่อ๋อนี่มันนิ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูตัวนี้ใหม่ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่ไหมครับ ถ้าเป็น เสริมพลังทหารของกุนซือก็จะประมาณ 1,100 กว่า แต่ถ้าเสริมพลังทหารของจอมยุทธ 1,256 มีค่ามากมายนะครับสำหรับการทำ damage ในการตีบอสที่บอสเลือดเยอะๆนะครับบอสก็ตายเร็วขึ้นนะครับ เมื่อบอสตายเร็วขึ้น เราก็เหนื่อยน้อยลง เมื่อเราเหนื่อยน้อยลง ทรัพยากรที่เราใช้ในแต่ละรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ท้อนะครับ พวกเหล้าเนี่ยนะครับ พวกมาน่าพวกเนี้ยนะครับ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเนี่ย damage อยู่ประมาณ 500 ก็มีบางตัวนะครับคนตัวไหนที่ damage เยอะๆนะครับ ก็จะประมาณ 500 ต่ำสุดก็อยู่ 466 เนาะนะครับ 46 นี่บอสก็ตายแล้ว เราก็มา ดูผลงานเรานะครับ หลังจากเราล่าบอสไปแล้วว่าเราได้อะไร นะครับ ส่วนชุดนี้ก็วันละ 2 ชุด 3 ชุดก็แค่นี้ก็หรูแล้วครับสำหรับผม นี่ก็นะครับ เหล็กร้อยหลอมนะครับ ยอดเหล็กเหล็กร้อยหลอม ยอดเหล็กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการล่าบอสใหญ่ คือไม่ใช่ว่าจะตกทุกตัวนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าล่าบอสแล้วจะได้นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่มีกำลังในการซื้อเนี่ยนะครับ ซื้อเอาหรูกว่า <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการล่าบอสด้วยใช้ลูก2ขาที่ไม่ตรงสายนะครับ ก็คือง้าวเหล็กล่านะครับ ว่าจะล่าได้หรือไม่ตายหรือไม่นะครับ ก็ดูดีๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะล่าบอสนะครับ แล้วก็กิจยังเป็นขั้น2ขั้น3อยู่ ก็แนะนำให้ใช้ นะครับ ให้ใช้ลูกที่ตรงกับสายดีกว่านะครับ ก็คือสะบั้นก็คือกันสะบั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสะบั้นไฟนะครับ พวก skill ไฟไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ย skill ไฟพวกนี้ไม่เท่าไหร่จิ๊บๆนะครับ เน้นสะบั้นให้เยอะๆนะครับ จะได้ไม่ตายบ่อยนะครับ เพื่อนๆเขาจะได้ไม่หงุดหงิดในการล่าบอส ก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ของตกดีๆทุกๆคนกันละกัน ขอบคุณมากๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ